นี่คู่รัก นี่ก็คู่รัก อ๋อหอทำไมกัน โอ้ เออในสุ่มกลับสักทีสิ <laughs> เผื่อจะมีโชคกับเขาบ้าง เฮ้ย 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 ก็โอเคนะ ไม่ได้แย่มากอะไร ฮัลโหลไง สวัสดีทุกคน ผมพีเอเอง ซึ่งวันนี้อยู่เกม Battle Cat กัน ก็วันนี้มีอีเวนต์มาใหม่ก็คือ พวกคู่รัก กิจกรรมคู่รักกันนะฮะ นี่เลย เนี่ย มีทั้งไทเป แล้วก็ อะไรนะหวานใจเมกา เอ่อ เมกา เมกาโกะนะฮะ แล้วก็อีกมืออื่นอีกมากมาย เนี่ยนั่นแม่เนี่ยเอเนโอเนี่ยราชนีตัวตลกที่หลังเนี่ย ก็ในวันนี้นั้น ใช่ฮะ ผม <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึง เราจะมาพูดคุยก่อนแล้วค่อยเข้าไปเล่นในเกมนะ คือผมอะเพิ่งเล่นไปเมื่อกี้ใช่ไหม เพิ่งทำไปเมื่อกี้ แต่พอดีว่าอยู่ๆมันเกิดปัญหานิดหน่อยเลย <laughs> เลยต้องมาทำใหม่อ่ะ โอเค เพราะฉะนั้นนะ ตัวผมจะพาไปดูกันตัวไหนที่ผมเพิ่งได้มาในระหว่างเล่นกิจกรรมนี้ นี่ฮะ ผมได้แมวทางด้านนี้มาเลย เนี่ย ผมได้แมวมัชเมลโล่อีมา โอ้โห ผมได้ คือผมเล่นด่านแล้วผมได้มาแหละ แล้วทีนี้ผมจะทำอะไรดีอะ <laughs> ด่านผมก็เล่นจบแล้วยังเหลืออีกด่านนึงอะ โอเค ถ้างั้นเราพาไปดูด่านนั้นกันเลย นี่ฮะ เนี่ย สองด่านเนี่ยผมเล่นไปเรียบร้อยแล้ว นะ แล้วงั้นเราจะมาเล่นด่านนี้เลย โจมตีของใจเหงา โอ้โห พาราสักชุด ด่านนี้ติดกับเรดาร์สมบัติ โอเค มา ด่าน drop item อะหรือว่าใครอยากฟาร์มพวก item อะไรก็มาด่านนี้ได้ และเราก็เจออีกแล้วฮะ คุณ เอ่อ คุณที่มาขัดขวางพวกคู่รักฮะ ผมบอกได้เลยว่า ไปเลยใคร การเดียนเทล จัดการไปฟาดหน้าศัตรูตัวเปิดแห่งหมู่บ้าน ใครจากการเดียนเทล ตัวเปิดที่แท้ทรู เอาไม่ใช่ตัวเปิดอะตัวเคลียร์อย่างเดียว มา นี่ฮะ เคลียร์ได้ แต่ ไม่นะ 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 ไป ไทเปไปก่อนเลย เฮ้ย ใครยังอยู่รอดได้ ว้าว เหลือเชื่อจริงๆ ไปเลยไทเป ความรักนี้ โอ้โห จบโคตรไว <laughs> ไวจังไง โอเค นึกว่าจบแล้วแฮะ มา มาเลย ไมเซีย รักแรก เออไม่ใช่ผิดผิดผิดคนผิดคนผิดคนโทษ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  ไม่เทพไมเซีย เออ เทพไมเซียนั้น เออ ความสูงก็เท่ากันแหละนะ แต่แค่ไทเปบินต่ำเฉยๆ ส่วนไมเซียรักแรกจะบินสูงกว่า และ damage ก็จะแรงกว่าไทเป ไทเปเทพแรงกว่า แน่นอน level up อย่างนี้ มา ด่านแรก จี จี Easy ด่านที่สอง ของขวัญปลอบใจ เลเวลสอง <coughs> เออพาราสักชุด ในด่านนี้เราก็เจอคนขัดขวางคู่รักกันอีกแล้วฮะ น้องหมาช็อกโกแลต มาถึงเวลาส่งช็อกโกแลตให้ใครสักคน ไทเป มาแมชเมลโล่ปราบก่อนดิ เคลียร์แนวหน้าก่อน ใครด้วย ตัวเปิดที่แท้ทรู นี่ อืม นี่สินะ <laughs> ถ้ายืนมันแปลกๆอ่ะ เออ เออ มันยืนซ้าย เดินขวา แล้วก็ทำอะไรไม่รู้ ไปไทเปไป รีบปราบมาเสร็จแล้วก็เอาช็อกโกแลตไปส่งให้คนที่ ที่ <coughs> ผม ผมพูดคำนั้นไม่ได้ <coughs> ถึงแม้ต้นคลิปผมจะพูดไปแล้วก็เถอะ <coughs> เบาหวาน พวกคู่รัก เออผมพูดไปแล้วนี่หว่า <laughs> คำนั้นแหละ โอ้โหไปไทเปส่งช็อกโกแลตให้สักคนหนึ่ง ผมผมขอไม่เอานะเบาหวานพอแล้ววันนี้ <laughs> โรคโรคเบาหวานถามหาแล้ว ผมผมขอไม่พูดแล้วกันนะ ขอไม่รับช็อกโกแลตละกัน มอบให้คนข้างๆนี้เลย มาแล้วฮะ ศึกแห่งคู่รักช็อกโกป๊อปเขาก็มาด้วยฮะ เออ ผมไม่ได้เจอช็อกโกป๊อปนี่นานแล้วนะ ตั้งแต่ อี พี นู้นน่ะ ตั้งแต่ตอนที่ผมเริ่ม ตั้งแต่คลิปเมื่อ สามสี่ เดือนที่ประมาณสัก สองสามเดือนที่แล้วอ่ะ อ่า ผมเจอรอบหนึ่งแล้วหลังจากนั้นผมก็ไม่ได้เจออีกเลย ได้วิตามิน เอ มา จบแล้วเหรอ โอเค ยังเหลืออีกด่านหนึ่ง ของขวัญปลอบใจเลเวลสาม เดี๋ยวผมจะพาไปเล่นด่านนั้นซ้ำแล้วกันนะ ถ้างั้น เพราะว่าอีเวนต์อันที่สองอ่ะ ผมไม่สามารถเล่นได้เพราะว่ามันสำเร็จแล้ว แต่น่าเสียดายนะ <laughs> เออ หรือว่าผมพาไปชมแถวด่านนั้นสักด่านหนึ่งแล้วกัน แล้วก็ไปอีเวนต์อันนั้นนะ โอเค มาแล้วใครตัวเปิดแห่งหมู่บ้านเรียบร้อยใครหมุน ผมเรียกใคร เอ่อ ใครจากการที่เทลแล้วกันนะ ผมย้ำมาห้ารอบก่อนแล้วถ้าจะไม่ผิด เนี่ย <laughs> เนี่ย เนี่ยหมุนเป็นทอร์นาโดเนี่ย เพราะว่า skill เนี่ยการโจมตีแบบหมุนเนี่ยทำให้ผมนึกถึงใครจากการดินเทลอ่ะ จะมี skill หนึ่งที่ใครจะหมุนแล้วดาบมันจะเหวี่ยงมาเนี่ย แต่มันจะปาดพื้นไป ไทเปมา ชิเป่งผิดคน เฮ้ย นี่คู่รัก ไทเป เทพไทเป มาผิดฤดู ชิเป่งกดผิด มาเลย อือหือ แต่ไม่เป็นไรอะ ไทเปยังติดในคนที่ได้รับช็อกโกแลตอยู่ดี เดี๋ยวกันนะ ผิดคน ผิดคน ผมพูดผิดบท โอ้ ผิดบท โอเค นี่ฮะ มาแล้วเนี่ย รักแรกเนี่ย ไทเป รักแรก ดูสิ มีช็อกโกแลต มีกาน้ำชา มีผลไม้ เอ่อ อืม นั่นแหละ มา ตามหลักไทเปรักแรกนี่ผมไม่อยากพามานะ เพราะว่าถึงแม้แต่ผมไม่มีไม่มีร่างทูฟอร์มอะเสียดายจัง แต่ความสามารถก็ยังดีนะ หลบพวกตัวแดงกับพวกตัวลอยได้ คือของผมอาจจะเป็นทางด้านของอันนี้เลย หลบพวกตัวไร้ธาตุอย่างเดียว ถ้าเป็นร่างจริงนะ แต่นี่เป็นร่างแยกฮะ มีหลายรุ่น อันนี้รุ่นอ่ารุ่นหลักแรก อันนี้รุ่นหลักเลย เป็น original มา แล้วเราก็โอเคเรียบร้อยอะ จี เจ easy มาเดี๋ยวผมขอพาไปดูด่านก่อนละกันนะ จาก ไม่ใช่ไม่ใช่ผิดด่านผิดด่าน สงครามชิงวาเลนไทน์เฮือ ด่านนี้กันเลยนะจ๊ะ ยึดครองโรงเรียนอาจยึดยอดเยี่ยมแบตเตอรี่หมด โอเค เริ่มกันเลยนะ ในด่านนี้คือจะ drop ทางด้านของแมวแมชเมลโล่ก็ผมได้มาแล้วนี่ไง แมวอีแมชเมลโล่ อยากดูจริงๆเลยว่าร่างแรกมันจะเป็นยังไง มันเป็นร่างเตี้ยหรือไงเนี่ย การโจมตีมันแบบเอาหัวไปโขกศัตรูแล้ว เออ ในเกมนี้มันมีตัวละครที่มันเอาหัวไปโขกศัตรูบ้างเนี่ย <laughs> มาเลย เราชายชาตรีต้องนำหน้าก่อนเสมอ ถ้าเรียกออกมาแล้ว ต้องนำหน้าเสมอ แต่การโจมตีก็ เดี่ยวฮะ เป็นไง โซโล่ เป็นแบบแนวโซโล่คนเดียว ไม่ทำอะไร ไม่ยุ่งกับใครฮะ นี่แหละเราชายชาตรีทุกคน มาเลย รักแรก แน่นอนว่าเขากวาดเรียบแน่นอน <laughs> เรา เรา เออ เราสตรีกวาดเรียบฮะ ส่วนเราชายชาตรีนั้น จะเป็นทีละตัว ถ้า โดนอะนะ เฮ้ย มุกนี้มันไม่ผ่านซะเลย อืม มา แล้วไทเป โอ้โห ผิด ผิดคอร์ส ตีผิดจุด มา เอช พี บอสขนาดนี้ อ่ะเฮือด่านแรกอยู่แล้ว เราไม่ต้องเอ่ยอะไรมากความไปแตะอ่ะยังยังยัง <laughs> ยังเหลือไว้เนาะ ดูทุกคน เอช พี หนึ่ง ยังเหลือไว้เป็นที่ระทึกและระลึกใจนะนะ ชักเกอร์ป๊อป มา เราคงได้เจอกันนายอีกยาวๆแน่นอน และเราก็จะรอจนกว่าสุ่ม Uber ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะมา และเขาก็ไปแล้ว เขามาไว เขากลับไว เขา มีภารกิจของเขา ผมก็มีภารกิจของผมเหมือนกัน ตีป้อม ได้แล้วเจ็ดพัน เออ ไม่ใช่เจ็ดพัน ผิดโทษ อ้อนวอนขอช็อกโกแลต โอ้โห โดยชายชาตรีแน่นอนเลย นายก็เป็นได้นะ ชายชาตรีเนี่ย เอาใครจากการเล่นเทลมาก่อนเลย ตามหลักใครในการเล่นเทลเป็นผู้ชายนะ แต่อันนี้เป็นผู้หญิงอะ ผมเรียกใครแหละ ไม่เป็นไรหรอก มา ใครตัวเปิดและตัวกวาดนะ ในเวลาเดียวกันเป็นสองสิ่งในทุกอย่าง เพราะว่ามีเวฟ ยัง ยัง ยังไม่ถึง ยังไม่ถึง ไม่ถึง โอเค ตอนนี้ใครก็มายืนอยู่หน้าเรียบร้อย ใครมีข้อเสียเรื่องเดียวก็คือการโจมตีแบบเดียว ซึ่ง ก็ถือว่าเขาก็เลยให้ความสามารถตีเวฟมานะ ใครจากการที่เทลนี่ผมสุ่มได้นะถ้าจะไม่ผิดอ่า จริงๆนานๆครั้งผมใช้อ่ะ ก็เหมือนหลายตัวแหละพอดีใครจากการที่เทลคือไว้เคลียร์พวกตัวแบบ เนี่ย พวกตัวแบบเดินช้าๆสีขาวหมาพวกตัวเริ่มต้นอ่ะ เคลียร์ได้ดีเลยแล้วชักเกอร์ป๊อปมันก็โดนอัดตัวอืมอืม เออเขาก็โดนเอ่อบ้องกุหลาบเออใช่คำนั้นแหละเออเนี่ยช่อกุหลาบตบหน้าทีเดียวเขาก็ไปเกิดใหม่แล้วก็ชนะแล้วฮะ ง่ายดายเหลือเกิน มา แมวเศรษฐี ซี พี ยู อีกด่านหนึ่งฮะด่านสุดท้ายสงครามเจ็ดนาที ลากคอเพื่อนเสร็จแล้วไปตบหลังห้องน้ำใช่ไหม สงครามไอ้คู่รักก็ทำกันนะ มา สงครามเจ็ดนาที ด่านนี้ใครจะเป็นคนเปิดก่อนแน่นอนใครจากการที่เทลต้องไปก่อนคนแรกนะตัวเปิดหมู่บ้านตัวเปิดทะลวงฝ่าศัตรู มา เออผมลืมบอกไปว่า เอ่อที่ผมพามาเนี่ยบางคนบางตัวละครไม่ใช่ของอีเวนต์นะ ก็ <laughs> ผมพามาแบบ นั่นแหละฮะ พาเราเอ่อ สตรีลงสงครามอืมคำนั้นก็ได้นะคำนั้นผมว่าผมโอเคไม่นะใครจากการนี่เทลไทเปแก้แค้น เอาตังมา ไปเลยเออผิดโอ้ยผิดตัวไทเปไปผิดคนผิดคนไทเปไทเปอยู่นี่ ไทเปรักแรกอยู่นี่ <laughs> ผิดคนอีกแล้ว โอ้โหไปเลยถ้างั้นเรา เอ่อเกิร์ลกรุ๊ป อืม โอ้โหโอ้โหฟาดไม่ฟาดไม่ฟาดเรียบ อือหือ ฟาดเรียบลูมิน่าไปเลยละกันไปไปปิดจ็อบเลยอู้เริ่มดุมฟาดเทีย โอ้โห รู้ด่านนี้โหดแฮะเมื่อกี้ผมตอนที่ผมเล่นด่านแรกมันไม่โหดแฮะ โอ้โหแปลว่าด่านนี้โหดจริงโหดจริง หรือผมเอาเพชรเอ่อเซตฟือย่าพูดถึงเซตนะเพราะว่าเซตผมตั้งใจเอาแบบนี้แล้ว โอ้โหแล้วก็โอ้ยังไม่ตายเฮ้ยไทยเฮ้ย ไทเป ไม่ ไม่แจ้ง บาลอดตบมัน อือหือ จริงๆว่าตัวละครที่ชื่อบาลอดนะแต่ว่าถ้าแปลเป็นไทยก็เป็นแมวข้างรักอะไร เนี่ย ปีศาจหัวแถวข้างรัก อือหือ น้อง เอ่อชื่ออะไรนะ น้องน้องน้องชื่ออะไรนะผมลืม เอ่อน้องคาตานะเนี่ย เอ่อโทนาเมะ ซีซี อ่านนี้กันเป็นไงเซนส์การตั้งชื่อผมที่มันช่างเวรี่กูดจริงๆมาแล้วฮะ ไปเลยบาลอดไปตบป้าศัตรูให้ใครหรือเปล่าแถวนี้ใครใหญ่ ไทเปไทเปมาทันไหมอ่ะ โอ้ เอ้ยผิดคนมาไทเปน่าจะทันไหมอ่ะดูสิ ไทเปรักแรกเข้ากล้อง เร็วๆบ้านเขาจะปิดกันหมดแล้วพวกนี้มันรีบ ไทเปน่าทันไหม น่าไม่ทัน พวกนี้มันรีบจบบ้าน มันไม่ยืนว่าบอลหรอกมันจบบ้านแล้ว เรียบร้อยคู่รักนะเขาก็ตีบ้านแตกจนได้ โอเคจบเสร็จแล้วโอเคไปกลับบ้านจบจบจบไปคู่รักบอลแล้วบอลวันนี้เบาหวานมากเกินไปเจ็บ และ และแน่นอนนะนิสัยเดิมของผม ได้ตัวแรกมาทีไรผมสุ่มทุกที อาการผมมันประมาณนี้แหละ คนไม่โอ้โห อยากก็อยากนะแต่ว่าพอไปสู้กับซอมบี้เนี่ย กับเอเลี่ยนเนี่ยเกือบแล้วนะเองเนี่ย โอเคเพราะฉะนั้นฮะก็ผมก็ขอต้องผมขอจากแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะวันนี้เบาหวานผมน่าจะเกินครึ่งแล้ว รอบที่แล้วดูเหมือนว่าเบาหวานของผมจากตรงอ่าแถวประมาณตรงเอวเนี่ยตอนนี้มันเริ่มขึ้นมาถึงคอแล้วแต่เนี้ยเบาหวานเนี่ย มันหวานมากเกินไปวันนี้ หวานแบบหวานเจี๊ยบอะ เนี่ย ดูสิ ผมแพ้เหรอเนี่ย ผมแพ้พวกคู่รักได้ไงกัน โอเคเพราะฉะนั้นนะถ้างั้นวันนี้ผมขอผม ผมขอต้องจากแต่เพียงเท่านี้ละกันนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะโอเคไว้เจอกันบาย คู่รัก <laughs> เจ็บปวด